Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Merry Christmas ค่ะ
ป๋าเจตครับ Merry Christmas ครับ
โอ้โฮ วันนี้แบบจัดเต็มมากเลยนะครับ
อันนี้ต้องต้องร้องเพลงนะต้องต้องร้องว่า We wish a Merry Christmas ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ วันนี้อาจารย์แบบเต็มมาก
<laughs>
เป็นซานตาคลอส
อ้าว คอนเซปต์คอนเซปต์ในหัวอัดจัดเต็มไหม
ใช่ครับมาทั้งแว่นทั้งโอ้โฮ
ป๋าเจตบอกมาแล้วไง
ทั้งแว่นทั้งหมวกเลยนะครับ เต็มมากเลยนะครับ อาจารย์ครับปกติ
ขาดอยู่ขาดเคราเคราเครา
ป ข ขาดเคราใช่ไหมครับ
ขาดเครา
เออ มันก็เป็นซานตาคลอสนะอาจารย์
ใช่ใช่
ปกติ เอ่อ ย้อนไปที่ อ่า เยอรมันครับอาจารย์ ตอนอาจารย์อยู่เยอรมันเป็นไงบ้างครับ เขาเฉลิมฉลองกันจัดเต็มไหมครับ คริสต์มาส
จัดเต็มฮะเขาเรียกเยอรมันเขาเรียกคริสต์มาสเป็น Weihnachten
อือฮึ
Weihnachten นะครับ
ครับ
ก็จัดเต็มอยู่แล้วครับแล้วก็หิมะก็จะตกนะครับ
อืม
ช่วงที่ไปเรียนเนี่ยเราคนต่างจังหวัดเราไม่เคยเห็นหิมะนะ
ครับ
นะครับผมคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะยิ่งคนใต้เนี่ยไปเจอหิมะเนี่ยโอ้ตื่นเต้นมากเลยโอ้ยเออใช่ใช่
ตื่นเต้น ครับ ก็แทบจะ
ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันหิมะในเยอรมันเนี่ยลดลงหรือเปล่าแต่เมืองที่ผมไปเรียนนะเป็นกีเซนในใกล้กับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยหนามาก
อืม
หนามากตกหนามากเลยแถวแถวที่พักของนักศึกษา
ครับ
dormitory ครับ
ครับ
หนามากถึงถึงหน้าแข้งอ่ะลุยลุยกันไปนะครับ
ตื่นตาตื่นใจเลยเนาะนะครับ คนที่เห็นหิมะครั้งแรกเนี่ยเนาะ นะครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้
แต่พออยู่นาน ๆก็จะเบื่อนะ เพราะว่าหิมะตกยังไม่สนุกเลยนะครับ
ถูกถูกถูกผม
ครับ
ไม่แน่ใจผมพูดในรายการหรือเปล่าผมแบบเด็กต่างจังหวัดเด็กบ้านนอกเนี่ยนะครับพ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งให้ไปเรียนต่างประเทศหรอกครับเพราะฉะนั้นเยอรมันให้ทุนไปเนี่ยถือว่าเป็นโอ้โหเหมือนพ่อคนที่สองของผมนะครับเยอรมันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ก็ให้โอกาส ผมก็เหมือนกัน ผมก็ชิงทุน อ่า ญี่ปุ่นมาเหมือนกัน
เออดรทุนเหมือนกันนี่นะครับเออใช่ใช่ใช่
ทุนครับทุนทุนไปเองก็ไม่ไม่ไหวเหมือนกันครับ นะครับ
ครับครับ
อะนะครับ มาดูเรื่องของปัจจัยเสี่ยงเศรษฐกิจปี
อย่างนี้ครับ
หกห้า ครับ
อย่างนี้ครับคือเอ่อที่ที่คุณลิซ่าฮะที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยนะครับก็เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยต้องไปไปร่วมบรรยายกับวิทยากรหลายท่านนะครับที่จัดโดยจัดโดยคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และอุตสาหกรรมวุฒิสภานะครับซึ่งประธานก็จะเป็นประธานคณะกรรมาธิการพาณิชย์และอุตสาหกรรมก็จะเป็นคุณอภิรดีตันตราภรณ์ซึ่งได้ไปร่วมบรรยายให้กับวิทยากร
ค่ะ
big name ของประเทศไทยหลายท่านนะฮะรวมทั้งผมด้วยก็เป็นเจ็ดท่านนะครับก็หัวข้อที่เขาให้ไปบรรยายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าและการอุตสาหกรรม สองห้า หกห้า นะครับก็ปีหน้านะครับเรื่องของแล้วก็จุดๆนะปรับโครงสร้างก้าวข้ามอุปสรรค ปรับโครงสร้างก้าวข้ามอุปสรรคนะครับก็ผมก็เลย แต่ละคนก็พูดหลากหลายไปนะครับในมุมมองของแต่ละท่านไปในส่วนของผมผมก็เมื่อวานก็พูดอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของ ปรับโครงสร้างเข้าใจว่าน่าจะเป็นโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในมุมมองของผมอ่ะคุณลิซ่านะครับป๋าเจตครับ
ครับ
ในการที่จะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยผมมองอย่างไรในมุมมองของผม อันที่สองที่ผมไปบรรยายก็คือเรื่องของปัจจัย
ในมุมมองของผม
ครับอันที่สองก็คือเรื่องของแล้วปัจจัยเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งปัจจัยเศรษฐกิจด้านต่างประเทศนะรายการเราเป็นรายการต่างประเทศนะปัจจัย เสี่ยงเศรษฐกิจนะฮะในปีสองห้าหกห้าในมุมมองของผมเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับเอาเป็นประเด็นแรกก่อนนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเบรกแรกพอดีละนะฮะการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไม่แน่ใจว่าคุณลิซ่าป๋าเจตท่านผู้ฟังมองเรื่องของประเทศไทยยังไงในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจวันนี้ผมมาแชร์ในมุมมองของผมแล้วกันนะครับว่าในมุมมองของผมเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับผมประมวลได้สักหกเรื่องนะ
ครับ
ผมได้เรียงความสำคัญตามมุมมองของผมด้วยกันนะฮะประมวลได้หกเรื่องนะฮะใส่แว่นนี้ก็แบบมองมองไม่ค่อยเห็นนะมันปิดตามกันนะ
เอาเอาเอาออกก่อนก็ได้ครับอาจารย์ถ้าเกิดว่า
<laughs> ไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นเออมันไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมโอเคโอเค
มันเป็นธีมนะคะเป็นคอส
เออมัน เออมันเป็นตีมันเป็น
นะคะ
<laughs> มันได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องทนกันไปนะฮะต้องทนกันไปนะ
ฮะ ทุ่มเทมาก
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งนะครับผมผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ขาดเรื่องของการ แปรรูป การสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ให้กับสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมผมคือเขาถามว่าช่วยเวลาคือคณะกรรมการเนี่ยเขาสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องสรุปนะฮะเขาก็ต้องสรุป ให้กับ ผู้บริหารประเทศนะครับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะผมไม่แน่ใจก็ไม่รู้เป็นช่องไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขาบอกว่าให้ถ้าให้ฟันธงเนี่ย ผมคิดว่าจะจะต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเรื่องอะไรบ้างเป็นอันดับแรกค่อยค่อยช้อยแรกมาค่อยช้อยเดียวนะให้ติ๊กช้อยเดียวเลยนะแต่ละท่านก็เจ็ดท่านก็เอ่อเจ็ดข้อนะให้ดึงมาเลยสำหรับผมเนี่ยเอ่อผมพูดอยู่หกเรื่องนะแต่ว่าขอให้ผมเลือกเนี่ยผมเลือกเรื่องของการประเทศไทยขาดเรื่องของการแปรรูปสินค้าเกษตร
อือฮึ
นะครับเพื่อจะไปสร้างมูลค่าเพิ่ม นะฮะเอ่อแล้วเขามองว่าให้ชัดก็ไปเขาบอกว่าผมก็บอกเขาว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตรเนี่ยผ่านจะต้องทำผ่าน แนวคิดของ คำนึงถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนต้องคำนึงเรื่องของ บี ซี จี นะครับเรื่องของ Bio Economy เรื่องของ Green Economy นะครับเรื่องของ
ค่ะ
Circular Economy นะต้องไปเน้นตรงนั้นนะผมก็ยกตัวอย่างว่าเช่น ปัจจุบันเนี่ยนะครับเอา สินค้าเกษตรหลักๆเลยปัจจุบันเนี่ยยางพารา ยางพาราซึ่งก็ตรงกับวิทยากรท่านอื่นที่ที่ยกประเด็นเรื่องยางพาราเข้ามาเมื่อวานด้วยว่า ยางพาราเราแปรรูปน้อยนะเป็นเรื่องที่น่าแปลกแต่เป็นเรื่องจริงนะครับว่าอย่างเช่นเราสามารถจะตั้งเป็นศูนย์กลางในการผลิต ถุงมือยางธรรมชาติของโลกได้เลย นะฮะนะแต่ว่ายอดขายถุงมือยางธรรมชาติของเราเนี่ยนะครับไปแพ้ ถุงมือยางสังเคราะห์ นะทำไมเป็นอย่างนั้นเออก็แปลกเหมือนกันทั้งทั้งที่นะฮะทั้งทั้งที่ถุงมือยางสังเคราะห์เนี่ยราคาแพงกว่าถุงมือยางธรรมชาติในประเทศไทย
ครับ
เอ๊ะปกติพฤติกรรมของคนเนี่ยจะต้องซื้อสินค้าที่ราคาถูกนะถามว่าเอ๊ะของเราเอ่อราคาถูกแสดงไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับนะอันนี้ก็ต้องเป็นโจทย์คิดว่าจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยเป็น ศูนย์กลางของผลิตภัณฑ์ยางพารานั่นคือการที่เราไม่เน้นเรื่องของการแปรรูปนะในเรื่องการแปรรูปสองครับเรื่องของปาล์มน้ำมัน เรื่องของปาล์มน้ำมันเนี่ยประเทศไทยผลิตปาล์มนะครับประเทศไทยผลิตปาล์มอ่าเรากำลังพูดถึง บี ซี จี เรากำลังพูดถึงเศรษฐกิจหมุนเวียนนะ reuse recycle อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ปาล์มน้ำมันก็เช่นกันเราพยายามที่จะ ใช้ผลิตภัณฑ์จากปาล์มเพื่อไป ตอบโจทย์เรื่องของ bio economy กลับมาใช้ใหม่นะครับไม่เหลือของเสียไว้บนโลกนี้นะหนึ่งในนั้นก็คือการนำเป็นทำปาล์ม เขาเรียกเป็น bio lubricant
อือฮึ
น้ำมันหล่อลื่นชีวภาพ นะน้ำมันหล่อลื่นชีวภาพ ผมก็พยายามทำที่จะน้ำมันหล่อลื่นชีวภาพเนี้ยเพื่อจะเอาไปใส่ในรถยนต์น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องนะที่ไปใส่ในรถยนต์ปกติพวกนี้จะมาจากปิโตรเลียมถูกไหมนะ เอาน้ำมันปาล์มเป็นพืชที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนให้มันเป็นน้ำมันพืชชีว น้ำมันปาล์มชีวภาพเพื่อจะไปใส่ในน้ำมันเครื่องในมอเตอร์ไซค์ในรถยนต์ปรากฏว่าเทคโนโลยีเรายังไม่มีมากพอไม่ใช่เราไม่มีนะฮะมีแต่ไม่มากพอเมื่อเทียบกับนานาชาตินะครับนี่อันที่หนึ่งอันที่สองครับ ต้นทุนในการผลิตเราพอมาโค้ดราคาปั๊บเนี่ยโอ้โห ไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือเปล่านะฮะในน้ำมันปาล์มชีวภาพเนี่ยนะครับที่จะต้องไปใส่มอเตอร์ไซค์ไปใส่ในรถยนต์นี่นะครับนะมันแพงกว่านะมันแพงกว่าอันนี้เป็นโจทย์ อันต่อไปเหมือนกันนะเพราะนั้นหนึ่งยางสองปาล์มสามครับสมุนไพรสมุนไพรสมุนไพรนะฮะสมุนไพรคุณลิซ่าชอบใช้ครีมสมุนไพรไหมครับคุณลิซ่าครับ
ชอบ
ป๋าฮะ ป๋าใช้ครีมสมุนไพรอะไรบ้างไหม
ใช้ ใช้ครับ ใช้ ผมว่ามันปลอดภัยดีครับ
ดีครับป๋าครับ ดีครับผมสมุนไพรไทยในมุมมองของผมผมคิดว่าก็ยังอยู่ในนี่แหละครับอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับอ่าไม่น่าไม่ เราต้องไประดับโลกอ่ะอ่าเหมือนญี่ปุ่นอ่ะสมุนไพรญี่ปุ่นอ่าของครีมเครื่องสำอางญี่ปุ่นเกาหลีใต้พวกนี้เนี่ยนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นเขาทำออกมาเป็นสารสกัด เรามีจุดอ่อนเรื่องการทำสารสกัดในสมุนไพรนะครับสารสกัดในสมุนไพรเราขาย สมุนไพรไปต่างประเทศเราขายสินค้าเกษตรไปต่างประเทศ เพื่อให้ประเทศเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำสารสกัดออกมานะแล้วเราก็ซื้อกลับมานะครับจริงๆเป็นวัตถุดิบต้นทางเนี่ยนะครับมาจากประเทศไทยนะเพราะนั้นทำอย่างไรที่เราทำสารสารสกัดเนี่ยมันแพงมากนะครับ แพงมากนะครับจริงๆไม่เฉพาะสมุนไพรเท่านั้นนะครับสินค้าเกษตรถ้าเราสามารถทำสารสกัดได้นะครับมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกมากๆนะครับผม
อือฮึ
ผลไม้ผลไม้นี่เราเน้นขายสดอย่างเดียว ขายสดอย่างเดียวเลยเอ่อเอ่อยกตัวอย่างลำไยพอดีนึกขึ้นไม่ได้แวบทันทีเลยว่ามันมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ว่าเออเขาสายเขาเขานำสารสกัดจากลำไยไปแล้วเนี่ยทำให้นอนหลับได้
อือฮึ
นะครับผมไม่แน่ใจยอดขายเนี่ยนะครับ เอ่อเคยไปประเทศจีนกับผมนะผมไม่แน่ใจว่ายอดขายในต่างประเทศเป็นยังไงก็ไม่ได้เช็คนะครับเอ่อเม็ดลำไยไปทำเป็น บาล์มนะฮะผมเคยใช้บาล์มที่ทำจากเม็ดลำไยเทียบกับ ครีมที่ทำจากสารเคมี ผมคิดว่าเม็ดลำไย บาล์มที่ทำจากเม็ดลำไยเอาอยู่ เอาอยู่กว่า ไอ้ครีมอันนั้นอีกนะไอ้นี่ตอนเวลาผมปั่นจักรยานอ่ะผมว่าเอ้ยเอ้ยมันดีจริงๆแต่ว่า มันไปไม่ถึงไหนอ่ะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการนำผลไม้ผลไม้ไทยมาแปรรูปให้สร้างมูลค่าเพิ่มนะทั้งแปรรูปด้วยทั้งเป็นสารสกัดด้วยนะครับผมคิดว่าผมให้น้ำหนักเป็นอันที่หนึ่งแต่ว่าการที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยนะครับเราต้องใส่แนวคิดเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตก็ บี ซี จี นี่แหละครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าผมสามผมทำสารสกัดได้ผมไปทำเป็นครีมแล้วผมเอาแพคเกจจิ้งนะครับเอาแพคเกจจิ้งที่ย่อยสลายได้ก็คือเอาแพคเกจจิ้งที่ทำวัสดุเหลือใช้จากสินค้าเกษตรนะครับมาทำเป็นแพคเกจจิ้งผมว่าขายระเบิดระเบ้อเลยนะครับเวลาเราไปสิงคโปร์สิงคโปร์บอกว่าเอ๊ะสินค้าไทยผมอ่ะอันนี้ตรงๆนะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับใครสินค้าไทยเนี่ยมันไม่มีนวัตกรรมอ่ะ นะทำไมเขามาต้องซื้อสินค้าของผมอ่าเขาบอกเขาไปซื้ออย่างเงี้ยราคาผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยเขาไปซื้อจากฟิลิปปินส์ซึ่งถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะถ้าแพคเกจจิ้งมันเหมือนเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นเขาไปไปซื้อจากฟิลิปปินส์ถูกกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องของ การสร้างสรรค์นวัตกรรมนวัตกรรมในความหมายของผมก็คือความความการที่มันทำให้แตกต่างนะครับทำให้มันแตกต่างนี่คือนวัตกรรมแหละเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราได้ทำให้แตกต่างในแง่ของแพคเกจจิ้งนะครับเอาสิ่งเหลือใช้วัตถุดิบทางการเกษตรเนี่ยนะครับมาไป ไปตามแนวคิดของ บี ซี จี ผมในนี้ผมให้เป็นอันที่หนึ่งนะดร.ครับคุณลิซ่าครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับ ผมให้เรื่องของ ที่เราจะต้องปรับโครงสร้าง ปัจจุบันทันสมัยเลยก็คือรถไฟลาวจีน นะผมให้น้ำหนักเป็นอันที่สองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ทันสมัยที่ประเทศไทย
อืม เห็นเห็น อืมเห็นบอกว่า
ยังขยับปรับตัวพลิกตัวช้าครับผม
เห็นบอกว่า ผักเข้ามาจากจีนแล้วโอ้โฮมันทำให้ผักของไทยเนี่ยแย่เลยนะครับเพราะผักของจีนราคาถูก
ใช่ครับใช่ที่ที่เป็นดราม่าซึ่งดราม่าเนี่ยทั้งทั้งเป็นเรื่องของผักผลไม้เป็นดราม่าเรื่องของไม่ต้องพูดถึงอะดราม่าเรื่องรถไฟลาวจีนในสื่อ ประเทศไทยเยอะเลยเรื่องนี้ถูกไหมครับจริงๆวันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องของรถไฟลาวจีนมุมมองของประเทศไทยที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยผมคิดว่ามันต้องปรับเปลี่ยนแล้วล่ะนะโอเคเราไม่ไม่พูดถึงประเด็นนั้นแล้วกันนะผมเลยมาเปลี่ยนเป็นประเด็นเรื่องปัจจัยเสี่ยงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมให้เรื่องของรถไฟลาวจีนเขาเพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมไว้สำหรับการที่มีการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางของการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับที่เป็นรถไฟลาวจีนเนี่ยถือว่าน้อยมากทั้งในแง่ของผมใช้คำว่าฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คือเรื่องของการเตรียมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไว้เลยนะครับเช่นเรายังไม่มีศูนย์ขนถ่ายสินค้าเรายังไม่มีท่าเรือบกเรายังไม่มี พื้นที่ในการขนตู้สินค้าเพื่อจะส่งไปขายประเทศจีนเรายังไม่ได้สร้างสะพานหนองคายแห่งที่สองเรายังไม่ได้ทำเรื่องของการ plug in ระหว่างสถานีหนองคายกับ สถานีรถ ขนส่งสินค้าของในในสปปในสปปลาวภายใต้รถไฟลาวจีนนะครับเช่นที่เขาเรียกว่าสถานีเวียงจันทน์ใต้ซึ่งเป็นสถานีในการขนส่งสินค้าเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเราไม่ได้ทำเรารีบทำเถอะครับ
อืม
นะครับนี่อันที่หนึ่งอันที่สองครับเรายังไม่ได้ทำเรื่องของ ซอฟต์แวร์นะ ป๋าเจตพูดถึงเรื่องของสินค้าเกษตรที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นคำว่าซอฟต์แวร์ของผมก็คือกฎระเบียบกติกามารยาทต่างๆเราไม่ได้เตรียมเรื่องพวกนี้ไว้นะเราไม่ได้เตรียมเรื่องพวกนี้ไว้เลยเพราะฉะนั้นพอเขาเปิดปั้งปั๊บสินค้าจีนก็ทะลักเข้ามานะครับไอ้นี้ไม่ได้จินตนาการนะครับว่าสินค้าจีนทะลักเข้ามามันเข้ามาสามสิบกว่าตู้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วในในข่าวที่คุณลิซ่าพอจะเห็นบ้างแล้วผมก็เฉียดเฉียดข่าวไปบ้างเลยนะครับผมก็บอกว่ามีโอกาสที่จะเห็นเป็นร้อยตู้สองร้อยตู้ในปีสองห้าหกห้านะครับทำกันอย่างไรคิดว่าทั้งสองท่านอยากจะผมเด็ก
ค่ะ
อืมใช่ครับอ่าเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะช่วงหน้าเนี่ยเรามาติดตามกันต่อนะเพราะดูเหมือนว่าอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นเลยว่าของเราเนี่ยยังไม่พร้อมในหลายจุดเลยเนาะเออแล้วอย่างนี้ในปีหน้าเนี่ยเราจะสามารถ
ทำ
catch up กับประเทศอื่นได้ยังไงเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเอ่อเขาก็เตรียมความพร้อมนะคือเขาเขาชูคำว่า resilience นะฮะคือกลับฟื้นขึ้นมาเนี่ยอย่างสิงคโปร์เนี่ยโอ้เขาพร้อมมากถ้าอินโดนีเซียเองก็ประกาศตัวว่าพร้อมจะกลับนะฮะหลังกลับคืนฟื้นขึ้นมาเนี่ยหลังจากโควิด
อืม
สิบเก้า แล้วเราล่ะเราเราพร้อมเราเตรียมการแค่ไหนแล้วอันนี้ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วยังมีปัจจัยสิ่งอื่นๆอีกเนาะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟนะครับ
ครับ
Metaverse ล่ะเอ่อ Digital Disruption ล่ะนะครับน่าสนใจมากอ่ะเดี๋ยวเราไปพักสักครู่ครับ
ใช่ใช่ใช่
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile ศีลห้าใช้การปฏิบัติดีจะนำความสุขมาให้ แต่ศีลนี้ใช้เทคโนโลยีแล้วจะมีเงินทุนมาให้ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนจากธกสสำหรับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่ทำอาชีพเกษตร และใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีแบบ smart farmer วงเงินกู้ขึ้นอยู่กับแผนประกอบอาชีพหรือแผนธุรกิจ กรณีชำระคืนไม่เกิน หนึ่ง ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์กรณีชำระคืนไม่เกิน สิบ ปี ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ปีแรก พิเศษ ปลอดชำระต้นเงิน สาม ปีแรก สนใจติดต่อที่ธกสใกล้บ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
กลับมาติดตาม Good Morning ASEAN กันต่อนะครับกับปัจจัยเสี่ยงเศรษฐกิจปี หกห้า กับในหัวอัดของเราครับ
ค่ะ
ครับคุณลิซ่าเอ่ออากาศหนาวไหมครับที่เชียงใหม่ครับ
หนาวอยู่ค่ะตอนนี้ต่ำกว่ายี่สิบองศาอยู่ค่ะตอนนี้
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเลยโอเคเลยมีแผนที่จะไปเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อฮะอ๋อผมจำได้ว่า
จาก
ปกติช่วงปีใหม่อ่ะอาจารย์จะขอหยุดยาวนะเพราะว่าจะต้องให้เวลากับครอบครัวพาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ปกติจะไปต่างประเทศด้วยแต่ปีนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ครับผมครับได้ครับปีนี้ว่าจะไปสักสองสามวันนะฮะไปเชียงใหม่เอ่อจริงๆก็ไม่อยากไปเพราะว่าโอไมครอนมาแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เออก็เลยไม่อยากไปแต่ว่าเออจองเออพรรคพวกเขาจองที่จองทางไว้ให้แล้วก็ต้องไปนะครับผมโอเคครับเอ่อเวลามีไม่มากครับในเบรกสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของและปัจจัยเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมีอะไรบ้างนะฮะคุณลิซ่าทำธุรกิจด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำค่ะ
ป๋าคงทำธุรกิจด้วยไหมฮะสอนอย่างเดียวหรือเปล่าครับป๋าครับ
โอ้แค่อยากอยากทำธุรกิจครับอาจารย์อาจารย์มีช่องทางไหมเออ
โอ้ยป๋านี่ทำได้เลยออนไลน์เลยออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์เลย
ทำ ทำอะไรดีอาจารย์บอกหน่อยฮะ
ออนไลน์เลยกล่องสุ่มไงกล่องสุ่มไงกล่องสุ่มทำเลย
โอ้โหกำลังเป็นประเด็นร้อนกันเลยนะอาจารย์พอกล่องสุ่มเนี่ย
โอเคผมให้ปัจจัยบวกนะผมมีปัจจัยบวกนะผมมีปัจจัยลบนะคุณลิซ่าครับนะ
ค่ะ
คุณลิซ่ามาแนวนี้มันเหมือนแบบจ้องหน้าผมมากเลย ปัจจัยบวกปัจจัยลบประเด็นที่จะต้องติดตามครับป๋าครับปัจจัยบวกเนี่ยผมให้เป็นปีสองห้าหกห้านะครับผมให้อยู่สี่เรื่องนะครับผมก็คือหนึ่งเศรษฐกิจฟื้นนะอันนี้เศรษฐกิจฟื้นมันก็ฟื้นมาตั้งแต่หกสี่แล้วล่ะนะแต่รอบนี้นะก็ยังฟื้นแต่ว่าฟื้นแบบต่ำกว่าปีหกสี่คือปีนี้นะต่ำกว่านะทำไมถึงต่ำกว่าก็เพราะฐานมันหกสามเนี่ยมันต่ำมันติดลบนะหกสี่มันเลยกระโดดขึ้นมาหกห้านะครับมันกลับขยายตัวเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะน้อยกว่าหกสี่นะฮะเงินบาทมีทิศทางอ่อนค่า
อือฮึ
ต่อเนื่องนะฮะ
อือฮึ
อ่าอันนี้คงเป็นประเด็นเรื่องการส่งออกแล้วล่ะนะฮะเรื่องของเงินบาทนะสามประเทศต่างๆก็ฉีดวัคซีนนะทำให้คน ออกมาจับจ่ายใช้สอยเดินทางไปโน่นมานี่มากขึ้นนะครับก็คือจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนในทั่วโลกเนี่ยมีมากขึ้นสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้บริโภคที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยสร้างความมั่นใจให้กับโรงงานก็ผลิต โน่นนั่นนี่นะครับมากขึ้น ข้อที่สี่ปัจจัยบวกก็คือเรื่องของสินค้าสุขภาพ ได้รับความนิยม มีการคำนวณเรื่องของเงินที่จะใช้เรื่องของสุขภาพของโลกเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงโควิดนะครับเพราะฉะนั้นผมให้เป็นสี่ปัจจัยบวกคนไม่อยากจะฟังปัจจัยบวกหรอกนะนักข่าวก็ไม่อยากฟังปัจจัยบวก อะไรที่ลบๆเนี่ยเนี่ยนะนักข่าวก็จะออกไปพูดไปเอาไปเอาของผมไปลงไปสื่อนะเพราะนั้นเรามาดูปัจจัยลบกันดีกว่านะบวกสี่นะฮะลบหกนะลบหกนะฮะด็อกเตอร์ครับ
ครับ
ลบหกก็มีหนึ่งแน่นอนที่สุดด็อกเตอร์แชร์กันหน่อยครับคิดว่าน่าจะเป็นอะไรครับปัจจัยลบสำหรับปีสองห้าหกห้า
โอ้ก็แน่นอนครับ โอมิครอนเนี่ยกำลังมาเลยนะครับแน่นอน
โอ้ my god ใช่เลยครับผมใช่เลยครับโอไมครอนเลยครับต้องเราต้องอ่านโอไมครอนหรือโอมิครอนนะผมไม่งง
โอมิโอมิครับโอมิครอน โอมิครอน
โอมิครอนนะโอมิครอนนะโอเคโอมิครอนก็โอมิครอนนะครับผมนะโอมิครอนนะครับ
ครับ
ผมทำนายทิศทางการส่งออกเป็นสองเรื่องจากปัจจัยโอมิครอนนี่นะครับ คนก็อาจจะตื่นตกใจกันว่าอาจารย์ทำไมส่งออกของอาจารย์เนี่ยที่คาดการณ์มาเนี่ยมันเป็นศูนย์เลยเหรอปีหน้าเนี่ยนะฮะ มันไม่ต้องตกใจครับผมแยกเป็นสองกรณีจากโอมิครอนเนี่ยนะครับกรณีแรกถ้าโอมิครอนไม่แสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชปาฏิหาริย์มากนัก
ครับ
ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไทยก็จะมาอยู่ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อืม
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าโอมิครอนแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชนะฮะเหมือนปีหกสามนะเหมือนเดลต้านะครับทั้งปี มีโอกาสติด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ค่ากลางๆนะครับแต่จริงๆช่วงเนี่ยมันมันก็กว้างขึ้นไปนิดนึงแต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเฮ้ยโอมิครอนเนี่ย ขณะนี้เนี่ยดรกับคุณลิซ่านะท่านผู้ฟังทราบได้ว่าผมคิดว่าคลัสเตอร์ไปอยู่ที่อังกฤษคลัสเตอร์ไปอยู่ยุโรปนะ
ค่ะ
เกือบเกือบร้อยประเทศหรือเปล่าคุณลิซ่าตอนนี้ร้อยไหมถึงร้อยไหมติด
น่าน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะ
ล่าสุดผมเช็คมาเก้าสิบห้าประเทศนะอันนี้อาจจะน่าจะเป็นร้อยแล้วล่ะนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม น่าน่าจะเกินแล้วครับเกินแล้วครับ เกิน เกินร้อยแล้วครับเกินแล้ว
เกินแล้วอ่าขอบพระคุณนะป๋านี่โอ้ขอบพระคุณมากเลยนะเออ เกินร้อยประเทศแล้วนะครับคลัสเตอร์อยู่อังกฤษคลัสเตอร์อยู่ยุโรปล็อกดาวน์กันแล้วอเมริกาเหมือนจะทุกรัฐแล้วนะนะฮะทุกรัฐแล้วเพราะนั้นจุดพีคของมันอยู่ที่เนี่ยวันนี้ที่เราใส่ซานตาคลอสกันนี่นะครับคริสต์มาสนะคริสต์มาส ปีใหม่เป็นจุดพีคนะที่จะทำให้โอมิครอนเนี่ยนะครับระบาดหนักนะครับแล้วระบาดเร็วกว่าเดลต้าเดลต้าเรามีอะไรนะเรามีเดลต้าแกมมาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะระบาดกว่าเดลต้าหลายเท่าตัวแต่ ความรุนแรงของมันไม่แน่ใจไม่แน่ใจยังเป็นคำถามอยู่ใช่ไหมครับดรครับ
ครับ
นะครับอันนี้อันที่หนึ่งที่ผมให้น้ำหนักเป็นสิ่งที่จะต้องระวังว่าแล้วมันจะลากยาวไหมลากยาวไปทั้งปีหรือเปล่านะโอไมครอนอันที่สองครับเรื่องของ zero โค zero COVID ของประเทศจีน
อืม
ประเทศจีนไม่แน่ใจดรคุณลิซ่าทราบแล้วหรือยังผมไม่ได้ฟังมาตั้งแต่ต้น ซีอานทางตอนเหนือเมืองซีอาน
อา ได้ พูดไปแล้วเมื่อวานครับว่าเอ่อมีการปิด
เอาพูดไปแล้วเลยเอาตายแล้วโอเคนะตายแล้วนะกลายเป็นก่อไปเลยของผมแต่ไม่เป็นไร
ปิดปิดทั้งเมืองเลยครับ ครับ เชิญครับ
นโยบาย Zero COVID Strategy ของประเทศจีนยิ่งเข้มข้นขึ้นโอมิครอนยังอยู่จีนยิ่งเข้มมันเกิดอะไรขึ้นเหรอท่านงั้นจะกระทบอะไรประเทศไทยสินค้าที่จะส่งไปประเทศจีนจีนจะตรวจสแกนทุกตารางนิ้ว
อือฮึ
ตู้คอนเทนเนอร์กล่องบรรจุภัณฑ์นะครับที่ติดอยู่ที่ด่านบ่อเต็นติดอยู่ที่หยวนยี่กวนนะครับจีนก็จะเข้มต่อไปนะฮะเพราะเขา zero COVID นะครับ strategy นะครับหรือ zero COVID policy อะไรก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าเขาตรวจเข้มแน่นอนเรื่องนี้ก็จะกระทบต่อการที่จะส่งสินค้าไปประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือก็แล้วแต่เขาตรวจเข้มอันนี้เราก็เข้าใจเขานะแต่ว่าสินค้าของเขามาไม่แน่ใจประเทศไทยเข้มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจตั้งเป็นคำถามแล้วกันนะครับนอกจากนั้นนะครับที่คาดการณ์กันว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจีนน่าจะเข้ามาแล้วมั้งเอ้ยไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าปีหกห้าปีนี้นักท่องเที่ยวเอ่อทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสักเป็นระดับหลักแสนนะผมว่านะหลักแสนนะปีหน้าเราคาดการณ์ว่าเป็นล้านนะแต่ระดับหลักล้านแต่อาจจะไม่ถึงสี่สิบล้านที่เต็มแม็กของเรานะ โอมิครอนมาเนี่ยนะครับโควิด โควิดเอ่อ zero COVID ของจีนเนี่ยผมคิดว่า เขาไม่น่าจะมาแล้วมั้งเขาอาจจะไม่มาแล้วนะเพราะนั้นต้องดูกันต่อไปตั้งแต่มกราหกห้าเป็นต้นไปการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์
อือฮึ
ยังอยู่เหรอยังอยู่ครับคุณลิซ่าครับยังอยู่ฮะคุณลิซ่าจะทำมาค้าขายขนส่งสินค้าไปขายต่างประเทศมีออเดอร์มาเนี่ยนะครับตู้คอนเทนเนอร์วันนี้คุณลิซ่ายังเป็นประเด็นอยู่ปีหกสี่รุนแรงปีนี้อาจจะเบาหน่อยแต่ก็ยังกลายเป็นประเด็น
อืม
นะรวมๆเนี่ยปีหกสี่เนี่ยขาดอยู่ประมาณสักสามแสนตู้กลมๆปีนี้ก็ยังขาดระดับหลายแสนตู้เหมือนกันไม่เกินสองแสนตู้อาจจะสถานการณ์ดีขึ้นแต่ก็ถือว่ายังขาดอยู่นะฮะ ทำให้ค่าระวางเรือ สูงกลายเป็นต้นทุนในการขนส่งสูงในปีหกสามเนี่ยทุกท่าเรือของโลกนะครับค่าระวางสูงขึ้นหมดเลย นะครับหกสี่ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งเบาลงมาหน่อยหนึ่งหกห้ายังไปโฟกัสอยู่ที่ค่าระวางจริงๆก็ขึ้นในหลายท่าเรือแต่ว่าเริ่มดีขึ้นเช่นในในท่าเรือในประเทศจีนในอาเซียนคำว่าดีขึ้นคือถูกลงหน่อยนะแต่ก็ยังอยู่ในตะวันออกกลางที่ยังแพงขึ้นนะยังอยู่ในท่าเรือในยุโรปที่ยังแพงขึ้นยังอยู่ในท่าเรืออเมริกาที่ยังแพงขึ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นหนึ่งโอมิครอนสอง
ครับ
zero COVID สามการแคการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ในการส่งสินค้าไปในประเทศจีนและก็ค่าระวางก็คือค่าขนส่งนะครับที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นะที่ขายที่ไปทางทะเลนะครับเขาก็ ship boat เขาก็ ship มาที่ ทางบกทางบกก็ยิ่งไปแย่งทางบกพอแย่งทางบกปั๊บมันก็ราคาค่าขนส่งก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไป มันก็เป็นวนอย่างเงี้ยฮะเป็นวนอยู่อย่างนี้กันต่อไปตู้คอนเทนเนอร์ที่จะสินค้าเกษตรก็จะอาจจะกระทบเยอะหน่อยกว่าสินค้าอุตสาหกรรมก็เพราะว่าการบรรทุกสินค้าเกษตรมันหนักมันใช้ปริมาณเยอะนะมันกินพื้นที่เยอะเพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรก็จะจะโดนมากกว่าสินค้าอุตสาหกรรมในกรณีของตู้คอนเทนเนอร์ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะฮะจากความต้องการ โรงงานเริ่มมาเดินเครื่องโรงงานเริ่มเดินสายพานนะครับคนงานเริ่มกลับไปในโรงงานต่างๆเพื่อผลิตสินค้าความต้องการน้ำมันมีมากขึ้นเริ่มกลับมาผลิตเสร็จแล้วก็ไปขนส่งนะความต้องการมีมากน้ำมันมีมากขึ้นกรณีของยูเครนกับรัสเซียอ่าดรไม่แน่ใจดรรายงานเลยอย่างคุณลิซ่ารายงานไหมฮะเรื่องนี้เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคุณลิซ่าครับ
ยัง ใช่ๆอันนี้ก็จะจริงๆยังไม่ได้พูดมากแต่ว่าก็ต้องจับตาดูกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์ระหว่างอ่ายูเครนรัสเซียที่สหรัฐเนี่ยก็หนุนยูเครนอยู่เนี่ยตึงเครียดมากแล้วก็
อืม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 
เดี๋ยวต้นปีหน้าเนี่ยจะมีการคุยกันระหว่างรัสเซียกับอ่าทางสหรัฐก็ไม่รู้ผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่ไงพระข้ามไปตรงนี้เลยดีกว่าดรรู้แล้วแล้วก็ให้ข้อมูลมาด้วยดีมากเลยนะครับประเด็นต่อไปก็คือเอ่อเขาเรียกเป็นคุณลิซ่าอย่างเงี้ย supply chain disruption
ค่ะ
ป๋าเจตแปลว่ายังไงดีฮะป๋าเจต supply chain ภาษาไทยเราสะดุดใช่ไหมสะดุด
ก็ ห่วงโซ่อุปทานเนาะก็ก็การเข้ามาเข้ามาอ่าเปลี่ยนแปลงนะครับสร้างผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทาน
ใช่วัตถุความหมายก็คือว่าไอ้ supply chain disruption หมายความว่าคือ คือในในความหมายของตรงนี้ก็คือหมายความว่ายังขาดแคลนวัตถุดิบ ในการมาผลิตในในในสินค้าในอุตสาหกรรมต่างๆยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่และถ้าโอมิครอนมาเนี่ยไอ้ supply chain disruption ก็น่าจะมีมากขึ้น คืออย่างนี้ครับว่าในสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมีอยู่หลากหลายที่เราผลิตกันอยู่เลยนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราเรานำเข้าวัตถุดิบมาประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับเราใช้ใช้วัตถุดิบภายในประเทศประมาณสัก
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ของเพื่อนในสี่สิบใช้ภายในประเทศที่เขาเรียกว่า local content เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะกลุ่มที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือต้องพึ่งพิงวัตถุดิบจากต่างประเทศนะเยอะกลุ่มนั้นก็จะมีเป็นกลุ่มหลักๆของของเราอะนะ
ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับหมดแล้วนะคุณลิซ่าผมพยายามจะหา
ใช่ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอาจารย์เดี๋ยวต้อง
ผมพยายามจะหา
ลากันไปก่อน
PowerPoint เอ่อเรื่องของ
ต้องต้อง ต้องลากันไปพร้อมกันเลยครับอาจารย์ต้องลาไปพร้อมกันนะฮะวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะวันนี้
ที่จะใช้วัตถุดิบเยอะๆเอ่อวันนี้ก็วันนี้ก็ไม่หมดอีกแล้วนะ ฮะวันนี้ก็ไม่หมดเลย
Merry Christmas นะครับอาจารย์
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่ทั้งสองครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
คุณพี่ครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ